อ๋อรออาจารย์ตุ้ย
นี่ครับผม
นะครับ
ช่องไพเบนนะครับผม นี่คือทีมงาน
แยกลูกช้างนะครับ
นี่จะมาแยกมาน้องแต๊กหย่านมนะครับผม อากาศดีนะครับผมฝนตกแล้วนะครับผม ตอกแตกครับ เสื้อเหลืองชื่ออะไรครับเสื้อเหลืองนะ เสื้อเหลืองชื่ออะไรครับนะ
อ๋อพ่อไหวครับพ่อไหวครับ
โอ้ โอ้พ่อไหวครับนี่
โอ้
นึกว่าใครที่ไหน
ยินดีครับยินดีครับ
พ่อไหวนี่เอง
ช่องไหนครับช่องไหนครับ
เออ
พ่อทองเพชร
นี่พ่อ โอ้พ่อทองเพชร
ครับผม
โอ้
ช่องไหนครับเนี่ย
ไม่เจอกับพายเบนซ์ครับนี่
โอ้พายเบนซ์พายเบนซ์โอ้พายเบนซ์ก็มีช่องครับนี่ครับ
มาช่วยกันใช่ไหมวันนี้
ครับผมมาช่วยกันพายเบนซ์นะครับเป็นช้างอีกเชือกที่ตกงานนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจพายเบนซ์เราด้วยครับ
ครับผม ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้สร้างตอนนี้กำลังสร้างบ้านอยู่
อ๋อสร้างบ้านอยู่
จ้า
อ๋อคะแนนได้ครบยัง
ยังยังครับ
อ๋อยังครับยังพายเบนซ์ยัง
ติดตามได้ติดตามได้ครับ
ยังยังครับผมยังต้องการคะแนนจาก เอฟ ซี นะครับพายเบนซ์ครับ
ออเดอร์ผลไม้ก็ได้ครับ
ช้าง เอ่อมาจากพัทยานะครับแม่นบ่
ว่าภูเก็ตครับภูเก็ตครับนี
อ๋อ ภูเก็ตภูเก็ตครับภูเก็ตตกงานนะครับก็จะทำโรงช้างให้พายเบนซ์นะครับก็สนใจนะครับ
่อยู่ไก่อยู่
เอฟ ซี ท่านใดครับ เมตตาสงสารพายเบนซ์ของเรานะครับก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมช่วยอุดหนุนผลไม้นะครับขายวันไหนครับครู
ครับผม
ขายวันไหนครับตอนค่ำ
ตอนนี้ปิดอยู่
ปิดใช่ไหม
เออส่วนมากจะตอนเที่ยง
อ๋อตอนเที่ยงช่องไหนครับช่องไหน
สิบเอ็ดถึงบ่ายสองช่องไฟเบน
อ๋อช่องพายเบนซ์นะครับก็อย่าลืมกดเข้าไปนะครับ ใน YouTube ครับผม
ครับ
ช่องพายเบนซ์นะครับขายทุกเที่ยงใช่ไหมตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงตอนเที่ยงตอนนี้หยุดอยู่ตอนนี้หยุด
ตอนเที่ยงทุกวัน ตอนนี้หยุดมาช่วย
เพราะว่าเพิ่งยกเสาด้วย
ยกเสาครับ
ครับ
ยกเสาก็พร้อมพร้อมกับ เอ่อลุงของทองเพชรเราก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมพายเบนซ์นะครับผมเป็นช้างที่ตกงานนะครับไม่มีที่อยู่นะครับ
ครับ
เปียกฝนมานานแล้วครับใช่ไหม
ครับผม
เปียกฝนมานานแล้วครับผมก็ก็ก็
ขอบคุณครับช่องทองเพชร
ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับเอฟ
พ่อทองทองเพชรเหรอ
ซี ครับใจดีครับผม เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะครับ ครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้ พายเบนซ์เรานะครับผมนี่ครับแม่แท็กนี่คือแม่
ครับ
แม่อะไรครับ
แม่แบงค์
แม่แบงค์นะครับแม่แบงค์นะครับนี่แม่แบงค์
นี่ นี่ตัวที่สองนู่นตัวแรกตัวแรกนู่นวันดี
อ๋อวันดีวันดี
นี่
ครับผมวันดี
อันนี้ตัวที่สอง
ก็จากอะไร โอ้
ตกแตก
พ่อกอดประจำลูกพ่อไปกอด
เอ๊ะตอนนี้ไม่กอดเหรอ
ครับตอนนี้ยังไม่กอดนะครับตอนนี้ก็
ไม่ต้องเกรงใจก็ได้
เกรงใจครับแต่ก่อนเดินฝรั่งด้วยกันไปกอดประจำนะครับผม
โอ้กอดฝรั่งใช่ไหมไม่ได้กอดช้างแน่ๆอันนี้นี่
ใช่กอดฝรั่งนะครับ <laughs> อันนี้คำขำตลกนะครับผม
เฮ้ยเรื่องจริงก็บอก
ดูครับแต่แต่ละคนแต่ละท่านนะครับมาให้กำลังใจ พายพายพังอะไรครับเนี่ยพังอะไร
อันนี้บานเย็น
นี่พังใช่ไหมโอ้บานเย็น
อันนี้ก็ช่องเหมือนกันมีเหมือนกัน
อ๋อมีช่องไว้ว่าพังบานเย็น
อันนี้ นี่อันนี้นี่ช่องพังบานเย็น
อ๋อนี่แม่บอก อ๋อก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมครับ อย่าลืม อย่าลืมพัง พังบานเย็นนะครับช่องบานเย็นใช่ไหมครับครอบครัวบานเย็นนะครับผมมาจากไหนครับบานเย็นนี่
นี่ครับ
โอ้ตาทิพย์
นี่ก็พ่อของ
อ๋อมาเป็นเพื่อนตุ๊กแต๊กนี่
ทองแท้นะครับพ่อไหวนะครับผม
อ๋อตกงานมาจากภูเก็ต
มาช่วยกันนะครับผมนี่ครับ
ครับผมนี่คืออีกกำลังใจนะครับ
ช่วยต๊อกแต๊กหย่านมนะครับวันนี้
พังบานเย็นเรานะครับผมช้างตกงานอีกหนึ่งเชือกนะครับ
จะเป็นวันแรกนะครับผม
ครับผมมาดูเรื่อยๆนะครับ
บรรยากาศเย็นนะครับผมวันนี้
ทีมงานกำลังเตรียมพร้อมครับ
เย็นครับเย็นเย็น ฝนตกมาครับผม
วันนี้บานเย็นมาเป็นกำลังใจให้น้องต๊อกแต๊กนะคะ
ไม้ครับเราก็จะกินผลไม้โลก่อนนะครับ มีขาดทุนเขาด้วยนะ จากไร่นะครับผม
ทีมงานทีมงานทีมงานลูกครึ่งบ่
คุณราคาเขียวมาเหมือนครับ
โอ้หลังคาเขียว
เฮ้ย
ทำ
ครับของครับ
<laughs>
ไหนก็อย่าลืมนะครับ
เอ้ย เอฟ ซี บอก เอฟ ซี ขาดทุนแล้วอย่างนี้นี่นะพ่อเว้ย พ่อเว้ย เอฟซี
อะไรล่ะ
ขาดทุนแล้วนี่
งาน อ่า เอากูเอาท่าน
<laughs>
อาจารย์วางท่านติอาจารย์วางท่านติ
อ้าวสรุปแล้วป๋าเหวยนี่ต้องกลับไปยกเสาเจ้าของก่อนนะครับนี่
เอาก่อนนะครับ เพราะว่า
<laughs> อันนี้เลิศรักก็มานะครับนี่
ไป
วันเจียว
อาจารย์เวียนหัวนะครับให้มาจากจากนู่นมานี่เลยครับ อาจารย์ว่างั้นครับ
นี่ครับผม บานเย็นครับนี่ก็มีช่องครับช่องพังบานเย็นครับผม อันนี้ก็ ช่องแบงค์นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้กับพลายเบนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ